<laughs> มาดูน้องตังช่วยตาซ่อมรถนะครับ ท่านผู้ชมขณะนี้ น้องตังจะช่วยตาซ่อมรถนะครับ รถเราพังครับท่านผู้ชม เรามาซ่อมรถกันตอนกลางคืนนะครับ ท่านผู้ชมขณะนี้ จะช่วยซ่อมหรือจะช่วยรื้อครับท่านผู้ชม ไปฉายไฟฉายให้ตานู่น
ไหน
หน้าตาฉายไฟฉายไม่ได้อะฉายให้ตาแล้ว
ที่ข้าวเลย เห็นว่าไม่ใกล้ๆของไอ เนี่ย จัดได้ ไม่จัดได้
ช่วยซ่อมหรือจะช่วยป่วนครับท่านผู้ชมขนาดนี้
เนี่ย เมื่อกี้มันไม่ได้อะมันอยู่ตรงนี้
<laughs> มีดมีดจะไปเล่น
หันหมดแล้วนี่หว่า
อะ เหลือ
<laughs> ดูตาดิตาซ่อมรถแล้ว สายไปฉายให้ตาแล้ว <laughs> มันหนีบตูด
อย่า
<laughs> อ้าวทำไมไฟฉายมันหลีลงหลีลงล่ะ
อืม
บ้า
ดูตาซ่อมรถนะครับ ท่านผู้ชมขณะนี้เรามาดูตามั่งนะครับ ท่านผู้ชมขณะนี้ นะครับ ตากำลังซ่อมรถอยู่นะครับ ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ตากำลังซ่อมรถนะครับ
หรือว่าเล่นใครหรือว่าเล่นคนเนี่ย
น้องตากำลังป่วนตาอยู่นะครับตอนนี้
หรือว่าเล่นใครหรือว่าเล่นคน
อืม ซ่อมรถไง
หรือว่าเล่นใคร
ไปช่วยตาฉายไฟฉายแล้ว ระวังยุงนะ
ตาไม่เห็นคืออะไร เลย
อืม
เมื่อกี้หาอะไรที่นั่งแล้วนะ
อืม
ตรงไหน นั่งตรงไหนหรือว่านั่งบนสูง ตรงไหนอ่ะ เมื่อกี้นั่งตรงไหน หรือว่ารองเท้าคุณ นี่ เอาใจนั่ง เนี่ย เนี่ย
วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชม มาดูเด็กน้อยป่วนตาซ่อมรถแล้วนะครับท่านผู้ชม เสร็จแล้วบ๊ายบายกันแล้วมา
บ๊ายบาย
อย่าลืมอะไร
เสร็จแล้ว
ฮะ
เสร็จแล้ว
อย่าลืมอะไรนะ ทำอะไรอย่างนั้นนะ
คือ
<laughs>
เสร็จ
ไม่เอาไม่เล่นเดี๋ยวโดนมือเจ็บ เก็บใส่กระเป๋าเร็วเดี๋ยวหาย
ไอ้พอด เดี๋ยววิ่งไปหายทองอีกขอให้พรก็คง เออไปหายทองทองก็คงอ่ะ
พ่อเอาแล้ว
เมื่อกี้ยังขายอยู่
เก็บเร็วๆเก็บเร็ว